ผมรามหัวกล้วยวันนี้จะมานี่
มองไม่เห็นเลยวะไม่เห็นแล้ว
Black Label นี่คือเดี๋ยวจะเปิดข้อความเสียงจากพระพยอม
โยมเอ้ย อาตมาคิดว่า หากโยมเนี่ยนำปลากระป๋องมาถวายก็ดีไข่พะโล้ก็ดีนะโยมนะเปลี่ยนมาเป็น Black Label มานะโยมนะ พระสงฆ์องค์เจ้าจะได้รู้รสชาติที่มันเข้มข้น เข้าถึงพระธรรมได้อย่างรู้ลึกนะโยมนะ ทุกครั้งที่อาตมาเห็นเขากินกันเนี่ย สงสัยเหลือเกินว่าทำไมเขาไม่ให้กฎว่าพระสงฆ์กินเบียร์ได้กินเหล้าได้นะโยมนะ อยากจะสังสรรค์กับเพื่อนพระสงฆ์ในองค์เจ้าเหลือเกินนะโยมนะ
โอ้ย
บางครั้งไปสวดแต่ละพิธีเนี่ยสวดแต่ละงานศพเนี่ยเห็นเขากินกันเหลือเกินอยากจะกินบ้างจังเลย ว่างๆก็เอามาถวายวัดนะโยมนะ ของน้ำจิตก็ดีวัดกุดก็ดีควรนาแคก็ดีนะโยมนะ พระสงฆ์ทุกองค์ก็อยากจะกินนะโยมเอ้ย ถวายกันเยอะๆไอ้หนังโป๊เนี่ยก็โหลดมาบ้างนะ อาตมามีแต่น้องเน็ตเนี่ย ดูมา5-6 ปีแล้วโยมเอ้ย น้องเน็ตป่านนี้แกหามเงือกแล้วนะโยมนะ นั่งเคี้ยวหมากอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้โยมเอ้ยอยากจะดูเหลือเกินเนี่ยโซล่าเอาอีเนี่ยเป็นยังไงนะโยมนะ ได้ข่าวว่าใหญ่เหลือเกินนะ ยังไงก็ส่งกันมาเยอะๆอาตมามี Facebook นะโยมนะอยากจะดูก็แอดมาเองไม่บอกหรอก ข้องใจอะไรโทรมานะโยมนะ088แค่นี้พอนะโยมนะเดี๋ยวเอาเอง
เยี่ยมเลยพระพยอมพูดได้ดีวันนี้ ผมจะมาเสนอนี่เลย Black Label นี่
โอ้ย
กินแล้วดีกี่ดีกรีก็ไม่รู้ปัดโธกินมาคนเดียวขวดหนึ่งรู้สึก
โอ้ย 65 65
อยากจะบ้า กินมันไปทุกครั้งเนี่ยผมมักจะถามตัวเองเสมอว่าผมกินเพื่ออะไรสุดท้ายก็ไม่มีเหตุผล
ไหนท้าไฟกับเนดิ
สำหรับพี่เนนะ มึงดังจังเลย เจอกันจะไอ้รู้ไปเลย เดี๋ยวกูจะเอาขวดเนี่ยจุกตูดมึงเลย เฮ้ย
ไอ้ลูกเบา มึงจะแน่ลูกจังแน่จังเอวเลยลูกอ่ะ นอนกับยายที่นะลูก ยายทำหมดทุกจังแล้วนี่ลูกนะ ยายได้ปวดตายแล้วปีนะลูกอ่ะ โอ้ยมันเดินนี่ลูกคนที่ตายแล้วด้วยรุนนั้นสักทีนะลูกนะ เดี๋ยวว่างๆมาหายายนะลูกนะแต่ยายโยมไม่เคยสักเตะลูกโยแล้ว ยายพบก็วัดดีนี่ลูกนะ ตอดปลาตุ้งกระจุยไปเลยลูกนะ อยากให้ลูกอัดยายนะมากกระจุยไปเลยลูก แกนี่พ่อนะลูกนะก็เล่นแล้วก็